Boya by-m1 และ Boya by-mm วัน เหมือนหรือต่างกันยังไงไปดูกัน สวัสดีครับ ผมล็อกสมอลวิวนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับไมค์ Boya สองรุ่นยอดฮิตนะครับ นั่นก็คือไมค์ Boya by-m วัน กับ Boya by-mm วัน นะครับสองตัวนี้เป็น สอง รุ่นยอดฮิตในราคาที่ไม่แพงมากนะครับสำหรับใครที่มองหาไมค์ที่จะถ่ายวิดีโอยูทูบเบอร์บล็อกเกอร์จะเป็นรีวิวเวอร์นะครับผมแนะนำเลยครับสองตัวนี้นะครับเป็นยอดฮิตนะครับซึ่งจะมีความเหมือนกันและความแตกต่างกันยังไงเราไปดูกันนะครับอันดับแรกนะครับสองตัวนี้นะครับเหมือนกันตรงที่เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ทั้งคู่นะครับแล้วก็จะมีความแตกต่างกันตรงที่อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นข้างหน้านี้นะครับก็คือตัวหนึ่งนะครับ
Okay.
by-m วัน ตัวนี้ด้านนี้นะครับก็จะเป็นไมค์ Lavalier นะครับหรือว่าไมค์สายเหน็บปกเสื้อนั่นเองนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับเป็น by-mm วัน นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นก็คือเป็นไมค์ shotgun นะครับไมค์ติดหัวกล้องนั่นเองนะครับสองตัวนี้นะครับก็จะมีแจ็คมาให้นะครับเป็น เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า นะครับซึ่งเราจะสามารถใช้งานได้กับกล้องดิจิตอลทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็น ดี เอส แอล อาร์ หรือว่า mirrorless นะครับหรือว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับได้หมดนะครับที่มีช่อง สามจุดห้า นะครับหรือจะไปใช้งานกับสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับที่มีช่องแจ็ค สามจุดห้า นะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆนะครับที่ไม่มีช่องเสียบแจ็ค สามจุดห้า นะครับเพื่อนๆก็จะต้องหาอุปกรณ์เสริมนะครับซึ่งจะเป็นตัวนี้นะครับเป็นสายอะแดปเตอร์นะครับ บี วาย เค สาม นะครับของทาง Boya เพื่อมาแปลงจาก สามจุดห้า ให้เป็นหัวให้เข้ากับสมาร์ทโฟนของเพื่อนๆนะครับนั่นเองก็คือมี Lightning นะครับแล้วก็จะเป็น ยู เอส บี ซี นะครับสองประเภทนี้นะครับสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆนะครับที่ไม่มี สามจุดห้า ก็ต้องมีตัวนี้เพิ่มไปด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวแรกก่อนนะครับนั่นก็คือ by-m วัน เจ้าตัวนี้นะครับเป็นไมค์ Lavalier ตัวแรกนะครับที่มีสายยาวถึง หก เมตรนะครับตัวนี้นะครับเป็นไมค์ที่มี Polar Pattern นะครับเป็น Omni Directional นะครับซึ่งเป็นไมค์ลักษณะที่รับเสียงได้ค่อนข้างกว้างนะครับรอบทิศทางนะครับไวต่อเสียงนะครับจะเหมาะกับงานพิธีกรงานพูดต่างๆนะครับงานอัดเสียงอัดเสียงพูดหรืออัดเสียงเพลงนะครับงานที่อยู่ indoor นะครับจะแนะนำว่าเป็นงาน indoor นะครับเดี๋ยวเราจะไปลองเสียงกันนะครับในท้ายคลิปนะครับส่วนไมค์ตัวนี้นะครับ by-mm วัน นะครับที่เป็น shotgun นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไมค์ที่ติดหัวกล้องนะครับเป็นไมค์ลักษณะของ Polar Pattern ที่เป็น cardioid นะครับซึ่งจะมีลักษณะการรับเสียงไปข้างหน้านะครับตรงข้างหน้าเท่านั้นนะครับจะค่อนข้างดีไมค์ประเภทนี้นะครับเหมาะกับงาน outdoor นะครับติดหัวกล้องแล้วก็เวลาเพื่อนๆจะรับเสียงใครที่เป็นเสียงเอกเสียงเด่นนะครับก็จะต้องหันหน้ากล้องหรือว่าหันหน้าไมค์ไปหาผู้พูดหรือว่าเสียงนั้นๆนั่นเองนะครับไมค์ตัวนี้จะไม่มีสายยาวนะครับมาให้ที่ผู้พูดนะครับเพราะนั้นจะต้องคุมทิศทางของหน้าไมค์ไปหาผู้พูดเท่านั้นนะครับส่วนด้านข้างก็จะรับเสียงน้อยได้นิดหน่อยนะครับเล็กน้อยนะครับไมค์ตัวนี้ก็จะเหมาะกับงาน outdoor อย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวผมจะแกะกล่องให้ดูทีละตัวว่าพื้นฐาน เอ็ม วัน และ เอ็ม เอ็ม วัน ในกล่องแถมอะไรมาให้เราบ้างนะครับอันดับแรกนะครับมาดูที่ตัว by-m1 ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นแพ็กเกจนะครับกล่องสำหรับ Boya by-M1 ตัวนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะมีสติ๊กเกอร์ของการรับประกันนะครับ Boya นะครับให้ดูสัญลักษณ์ประมาณนี้นะครับ เป็นกล่องกระดาษนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีรายละเอียดของลักษณะของไมค์นะครับ สเปคของไมค์ว่าเป็นไมค์ประเภทไหนนะครับ ไวต่อเสียงประมาณไหนนะครับ ด้านในนะครับเรามาดูกันเลย จะมีประมาณนี้เดี๋ยวผมแกะให้ดูทีละชิ้น อันดับแรกมาดูที่ใบ warranty นะครับตัวนี้นะครับเอาไว้ให้เราลงทะเบียนนะครับเพื่อรับประกันสินค้านะครับสำหรับ Boya ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็น manual นะครับของ Boya รุ่น by-m1 โดยพื้นฐานนะครับทาง Boya นะครับ by-m1 ตัวนี้จะมาพร้อมกับถุงหนังตัวนี้นะครับเอาไว้ใส่ตัวไมค์เวลาพกพาไปใช้งานนอกสถานที่หรือว่าที่ไหนก็ตามนะครับจะมีถุงหนังตัวนี้ให้เราใส่อุปกรณ์ได้อย่างง่ายนะครับจะได้คล่องตัวอันนี้คือถุงหนังของ Boya นะครับสวยหรูแล้วก็อันนี้เป็นตัวไมค์นะครับอย่างที่บอกนะครับ by-m1 นะครับเป็นไมค์ Lavalier ติดปกเสื้อนะครับให้สายยาวมาถึง หก เมตรด้วยกัน เพราะฉะนั้นตัวกล้องกับผู้พูดนะครับจะอยู่ห่างกันที่ประมาณ หก เมตร อีกอย่างหนึ่งนะครับไมค์ Boya by-m1 ตัวนี้นะครับจะต้องใช้แบตเตอรี่ในการให้พลังงานนะครับซึ่งจะมีกล่องตัวนี้นะครับอยู่ตรงสาย และอย่างที่ผมบอกนะครับไมค์ตัวนี้ใช้งานได้ทั้งสมาร์ทโฟนและก็กล้องดิจิตอลนะครับเพราะนั้นตัวกล่องตัวนี้ที่สาย by-m1 ตัวนี้จะมีสวิตช์ให้เรามาเลือกครับว่าเราใช้กับกล้องหรือว่าใช้กับสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับถ้าเราใช้กับกล้องก็เลือกไปที่คาเมรานะครับถ้าใช้กับสมาร์ทโฟนก็เลื่อนลงมาข้างล่างก็เป็นสมาร์ทโฟนนะครับและตัวนี้นะครับถ้าเราจะใส่แบตเตอรี่นะครับมันต้องใช้แบตเตอรี่เราก็แค่หมุนตัวนี้ออกมานะครับแล้วเราก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปตรงนี้ ซึ่งผมใส่ไว้แล้วนะครับอ่าตัวนี้เป็นแบตเตอรี่รุ่น แอล อาร์ สี่สิบสี่ นะครับหาซื้อได้ตาม เซเว่น อีเลฟเว่น หาซื้อได้ไม่ยากเราไม่ต้องเปิดสวิตช์อะไรใดๆทั้งสิ้นใส่แบตเตอรี่เสร็จก็ใช้งานได้เลยนะครับสามารถไปเสียบที่สมาร์ทโฟนหรือว่ากล้องดิจิตอลได้เลยนะครับก็จะเป็นแจ็ค สามจุดห้า ตัวนี้นะครับเป็นแบบ ที อาร์ อาร์ เอส นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหัวไมค์นะครับหัวไมค์นะครับก็จะมีฟองน้ำกันลมให้ตัวนี้นะครับหนึ่งตัวนะครับใช้ใส่กันลมกันเสียงหายใจนั่นเองเวลาเราพูดนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ by-m1 ตัวนี้แถมให้นั่นก็คือแจ็คตัวใหญ่นะครับตัวนี้นะครับเป็นอะแดปเตอร์แปลงจาก สามจุดห้า มานะครับเอาไว้ใช้กับแอมเวลาเราไปพูดในห้องประชุม ห้องที่เขามีแอมขยายเสียงนะครับสามารถเอาไมค์ตัวนี้เสียบเข้ากับแจ็คตัวนี้แล้วเสียบกับแอมนะครับแล้วก็พูดได้เลยออกเสียงลำโพงได้เลย อันนี้ถือว่ามีข้อดีนะครับครอบคลุมเราไม่ได้สามารถใช้กับกล้องแล้วก็สมาร์ทโฟนได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เอ็ม วัน ตัวนี้ก็สามารถใช้กับเครื่องขยายเสียงได้นะครับถือว่าดีทีเดียวนะครับอันนี้คือข้อดีเลยที่แถมอุปกรณ์มาอย่างนี้แบตเตอรี่ก็แถมมาให้นะครับ แอล อาร์ สี่สิบสี่ นะครับหาซื้อได้ง่ายด้วยนะครับวัสดุการประกอบของตัว
Okay.
by-m1 ตัวนี้นะครับมีวัสดุค่อนข้างดีนะครับตัวกล่องสวิตช์ตัวนี้ก็จะเป็นโลหะนะครับเมื่อกี้ถ้าสังเกตเวลาหมุนแล้วจะมีเสียงเป็นโลหะทั้งชิ้นนะครับแล้วก็ ตัวนี้จะมีที่เหน็บด้วยนะครับเอาไว้เหน็บเสื้อเหน็บกับตัวนะครับจะได้ไม่เกะกะเกินไปเพราะว่าสายค่อนข้างยาวถึงหกเมตรตัวนี้ก็ไว้ในปกเสื้อเอาไว้ใกล้ๆปากก็จะพูดได้ชัดเจนขึ้นนะครับอันนี้วัสดุพื้นฐานผมให้ไปเลยนะครับแปดคะแนนนะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจว่าใครที่มองหาไมค์แบบใช้งานง่ายๆนะครับแบบไมค์สายนะครับ indoor นะครับก็ตัวนี้แนะนำถัดมานะครับก็จะเป็นไมค์ตัวนี้นะครับตัวนี้ by-m m วัน นะครับเป็นไมค์ shotgun นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูว่าในกล่องพื้นฐานนะครับมีอะไรมาให้เราบ้างต่างกันกับ เอ็ม วัน ยังไงนะครับกล่องค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับเช่นเคยนะครับก็จะมีใบ warranty นะครับตัวนี้แล้วก็ manual นะครับสำหรับ by-m m วัน เป็น shotgun ถัดมาเหมือนกันนะครับก็คือจะแถมถุงหนังมาให้นะครับของทาง Boya ถุงนี้จะค่อนข้างใหญ่หน่อยอ่าเป็นถุงหนังดีเลยครับหล่อๆเลยครับคุณภาพดีนะครับภายในก็จะมีตัวนี้มาให้นะครับสายแจ็ค เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า นะครับตัวนี้นะครับจะมีข้อแตกต่างกับ เอ็ม วัน ตรงที่ว่า เอ็ม วัน จะเป็นสายมา fix กับตัวนะครับแล้วสวิตช์เอาที่ตัวสายว่าจะใช้กับคาเมล่าหรือว่าจะใช้กับสมาร์ทโฟนนะครับแต่ตัวนี้แจ็ค สามจุดห้า จะไม่ fix นะครับสามารถถอดได้ออกจากตัวไมค์นะครับแล้วก็จะแถมมาให้ถึงสองเส้นนะครับเส้นหนึ่งใช้กับสมาร์ทโฟนนะครับสมาร์ทโฟนเขาจะมีสัญลักษณ์มาให้อยู่แล้วนะครับที่ตัวสายนะครับเป็นสติกเกอร์แปะมาให้ที่สายเลยนะครับว่าตัวนี้ใช้กับสมาร์ทโฟนหรือดูที่แจ็คก็ได้นะครับแจ็คจะเป็นแจ็ค ที อาร์ เอส นะครับจะมีสามขีดแบบนี้นะครับกับอีกเส้นหนึ่งนะครับจะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ ของกล้องดิจิตอลนะครับแจ็ค เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า จะเป็น ที อาร์ เอส นะครับก็คือจะเป็นสองขีดนั่นเองนะครับจะต่างกันตรงนี้นะครับให้ดูเปรียบเทียบ เอ็ม เอ็ม วัน จะแถมมาให้ทั้งสองเส้นแล้วก็เจ้าตัวไมค์ของ เอ็ม เอ็ม วัน นะครับจะมาในลักษณะแบบนี้นะครับจะมีตัวหุ้มไมค์นะครับเป็น Windmuff ตัวนี้กันลมนะครับซึ่งบอกได้โดยตัวมันเองเลยว่าเหมาะกับงาน outdoor ที่มีลมแรงๆหรือว่าเสียง ambient แรงๆนะครับกล้องกันลมได้ดีเวลาเราไปนอกสถานที่นะครับตัวไมค์จะมีขนาดตัวนี้ถอดได้นะครับแค่นี้ไม่ใหญ่พกพาง่ายนะครับวัสดุของตัวไมค์นะครับเป็นโลหะนะครับแข็งแรงนะครับทนทานนะครับแปดเต็มสิบเหมือนกันตัวนี้แล้วก็อย่างที่บอกนะครับตรงท้ายจะเป็นแจ็ค สามจุดห้า ซึ่งถอดเปลี่ยนได้สำหรับสมาร์ทโฟนแล้วก็คาเมล่านะครับตัวนี้เป็น Windmuff ขนแมวใส่ไว้แบบนี้อีกชิ้นหนึ่งของ เอ็ม เอ็ม วัน นะครับตัวนี้จะเป็น anti-shock นะครับตัวกันสั่นนะครับเวลาเราเสียบบนหัวกล้องจะมีขา hot shoe แบบนี้นะครับเอาไว้เสียบบนหัวกล้องนะครับหรือว่าเอาไปเสียบกับขาตั้งกล้องที่เป็น hot shoe แบบนี้หรือถ้าไม่เสียบหัวกล้องตั้งโต๊ะเราก็มีรูน็อตตัวนี้มาให้นะครับเอาไว้เสียบกับขาตั้งหรือว่าขาตัวเล็กๆเอาไว้ตั้งบนโต๊ะได้นะครับตัวนี้ใส่แบบนี้ครับที่ เอ็ม เอ็ม วัน นี่จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ anti-shock ตรงนี้ป้องกันการสะเทือนเวลาเราเสียบบนหัวกล้องนะครับเวลาเราเดินนะครับกล้องมีการกระแทกหรือว่ามีการสั่นนะครับเสียงพวกนั้นจะไม่เข้าไปใน Microphone นะครับเพราะถ้าเกิดว่าตัวนี้ไม่สามารถเด้งได้หรือว่าไม่มี anti-shock ตัวนี้นะครับเวลาขยับกล้องเวลาขยับไมค์เสียงมันจะมีดังกึกกักกึกกักนะครับตัวนี้เลยต้องมีมาให้นะครับสำหรับ shotgun เอ็ม เอ็ม วัน ตัวนี้ถือว่าอุปกรณ์ครบครันเลยทีเดียวนะครับการ setup หรือว่าการติดตั้งกับอุปกรณ์กล้องนะครับหรือว่าสมาร์ทโฟนนะครับไม่ยากเลยนะครับสำหรับสองตัวนี้ผมให้รวมๆเลยนะครับสิบเต็มสิบไปเลยครับเสียบใช้งานได้เลยไม่ต้องไป setup อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับ เอ็ม เอ็ม วัน แล้วก็ เอ็ม วัน นะครับสองตัวนี้อันนี้ก็คือความสะดวกรวดเร็วในการใช้งานนะครับการพกพานะครับมีถุงมาให้ถือว่าเหมาะสมมากนะครับอันนี้ก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับมีถุงผ้ามาให้ส่วนความแตกต่างนะครับเรื่องของเสียงการใช้เสียงนะครับทั้งสองตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปลองให้เพื่อนๆได้เห็นกันว่าความแตกต่างของสองตัวนี้ต่างกันยังไงนะครับในการใช้งานจริงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับเอาละครับอันนี้เราก็จะมาทดสอบเสียงที่ได้จากไมค์ Boya BY-M1 กันนะครับว่าเราจะได้เสียงแบบไหนนะครับสำหรับเพื่อนๆใครที่มองหาอยู่แล้วก็ใครที่ตัดสินใจจะซื้อไมค์ตัวนี้นะครับจะได้เป็นการตัดสินใจนะครับผมจะทดสอบในห้องตัวนี้ indoor นะครับในห้องขนาดมาตรฐานไม่กว้างมากนะครับไม่แคบมากนะครับการใช้งานสำหรับเพื่อนๆทั่วไปผมจะจำลองประมาณว่าเราขายสินค้านะครับเพื่อนๆเอาไปขายของเป็นแม่ค้าออนไลน์นะครับเรายืนห่างจากกล้องนะครับเพื่อ present สินค้าแบบนี้นะครับหรือว่าขายเสื้อผ้าจะต้องโชว์เต็มตัวอย่างเงี้ยเราก็สามารถยืนห่างจากตัวกล้องได้ไมค์สายก็จะเสียบสายประมาณนี้นะครับลากมาจากตัวกล้องแล้วก็ตัวไมค์ก็เหน็บที่ตัวผู้พูดได้เลยนะครับเราก็จะ present สินค้าของเราหรือว่าโชว์รูปร่างโชว์หุ่นถ้าขายเสื้อผ้าก็โชว์ได้เต็มที่เลยนะครับในระยะหกเมตรนะครับเพราะว่าสายตัวนี้มาให้ถึงหกเมตรนะครับปัญหาก็คือจะค่อนข้างเกะกะนิดนึงนะครับเรื่องของสายกับอีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่าเราตอนนี้เป็นเราทำงานที่บ้านเราเรียนออนไลน์นะครับเราจะประชุมกันที่บ้านผ่านออนไลน์นะครับเราก็สามารถเสียบไมค์ตัวนี้กับสมาร์ทโฟนหรือว่ากับโน้ตบุ๊กแล้วก็สามารถ present งานไปด้วยได้อย่างเช่นอันนี้ผมจะจำลองว่าเราจะ present งานนะครับประชุมออนไลน์นะครับเสียบไมค์ Lavalier M1 ตัวนี้เราก็สามารถขึ้นมาพูด present โดยที่กล้องไม่ต้องขยับตามเลยก็ได้นะครับเสียงก็จะยังคงเดิมนะครับไม่มีการขาดหายเพราะว่าตัวไมค์จะยังอยู่ที่เดิมนะครับประมาณนี้นะครับสายก็จะยาวประมาณนี้หกเมตรนะครับหรือถ้าเกิดเราจะให้กล้องถอยไปสุดเลยในระยะหกเมตรเดี๋ยวลองดูนะครับอ่าเดี๋ยวลองให้กล้องถอยเลยครับหกเมตรสายที่ให้มานะครับเป็นยังไงครับเสียงก็จะยังคงเดิมเดี๋ยวผมจะพูดไปเรื่อยๆด้วยนะครับเพื่อได้เป็นการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับว่าถ้าเราซื้อไมค์ M1 ตัวนี้ไปเป็นยังไงนะครับเห็นไหมนี่คือข้อดีนะครับว่าต่อให้กล้องจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ตามเก็บภาพมุมกว้างแค่ไหนก็ตามถ้าไมค์ยังอยู่ที่ตัวผู้พูดนะครับเสียงก็จะยังคงเดิมเสมอนะครับไม่มีการเบาลงหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงของเสียงนะครับเห็นไหมแต่ข้อเสียก็คือสายจะค่อนข้างเกะกะนิดนึงนะครับเราก็ต้องมีการเก็บสายนิดนึงพอแค่แหละประมาณนี้นะโดยพื้นฐานแล้วเราคงไม่พูดกับกล้องที่ไกลขนาดนี้นะครับประมาณนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเจ้าไมค์ Boya BY-M1 น่าจะเหมาะกับ indoor ประมาณนี้มากกว่า outdoor ก็สามารถพอใช้ได้นิดหน่อยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ by-mm วัน ว่า indoor แบบนี้จะเป็นยังไงในระยะเดียวกันนะครับ
เดี๋ยวเรามาทดสอบการรับเสียงของไมค์ Boya BY-M M1 ตัวนี้นะครับในห้อง Indoor ก่อนนะครับถ้าเราใช้ Boya BY-M M1 ที่เป็น shotgun ติดหัวกล้องตอนนี้นะครับในห้องขนาดมาตรฐานไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากตรงนี้เสียงจะเป็นยังไงตอนนี้ผมอยู่ห่างกับกล้องอยู่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับโดยประมาณเสียงก็จะได้ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเราใช้งานแบบถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้ายูทูบเบอร์นะครับแล้วเราอยากจะยืนสิน present สินค้าแบบนี้นะครับเสียงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆลองฟังดูนะครับว่าตอนนี้ผมยืนนะครับแล้วออกห่างจากตัวกล้อง นิดนึงนะครับ แล้วก็ present สินค้าสำหรับใครที่ซื้อไปเพื่อขายสินค้านะครับ ในห้อง indoor แบบประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ได้ยินเสียงประมาณนี้นะครับ ผมจะพูดในเสียงลักษณะปกตินะครับ หรือว่าเราจะใช้เป็นออนไลน์นะครับ เราจะประชุมออนไลน์ เราจะสอนออนไลน์นะครับ ต้องเดินออกจากตัวกล้องนะครับ แล้วเพื่อมา present งานนะครับอ่าแบบนี้นะครับ ตัวที่กล้องตั้งอยู่กับที่ แล้วเราใช้ by-m m one ตัวนี้ เสียงก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เราก็จะสามารถ present แบบนี้เป็นไงกันบ้างครับ เสียงโอเคไหมครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในระยะเดียวกันกับ by-m one ที่มีระยะถึง หก เมตร by-mm1 ทำได้แบบไหนนะครับ เดี๋ยวลองจะให้กล้องถอยไปในระยะ หก เมตรนะครับ แบบระยะเดียวกับ เอ็ม วัน นะครับ แล้วผมจะพูดไปเรื่อยๆว่าเสียงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ไมค์ shotgun ติดอยู่ที่ตัวกล้องนะครับ แต่ระยะยืนห่างเราจะเปรียบเทียบให้ดูในระยะเดียวกันกับ เอ็ม วัน นะครับ ว่าความแตกต่างของเสียง by-m one และ by-m one ต่างกันยังไงนะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับว่าเราจะเหมาะสมกับการใช้งานประมาณไหนนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้ by-m one ตัวนี้ไม่มีสายนะครับ ตัวไมค์อยู่กับกล้องนะครับ เพราะฉะนั้นจากการการใช้งานจะต้องอาจจะค่อนข้างถนัดและคล่องตัวกว่านะครับ แต่เมื่อผู้พูดอยู่ห่างจากตัวไมค์มาก ยิ่งมากเท่าไหร่นะครับ เสียงอาจจะยิ่งเบาลงเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างระหว่าง เอ็ม วัน กับ เอ็ม เอ็ม วัน นั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เมื่อกล้องอยู่ห่างจากผู้พูดในระยะเดียวกันกับ เอ็ม วัน นะครับ เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้นั่นเองครับผมนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบแบบ indoor นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลอง outdoor กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
เอาละครับ เราก็จะมาทดสอบเสียงที่ได้นะครับ จากไมค์ Boya by-m one นะครับ ตัวนี้นะครับ กับงาน outdoor ตรงนี้ อันนี้ผมออกมาข้างนอกแล้วนะครับ ว่าเสียงที่ได้จาก Boya by-m one เนี่ย เมื่อเราใช้งาน outdoor นะครับ ambient เสียงอื่นๆนะครับ กับเสียงพูดของเรานะครับ กับการถ่าย outdoor แบบนี้ เสียงที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆก็ใช้ไว้ตัดสินก่อนการซื้อได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ อันนี้ผมก็อยู่ในระยะปกตินะครับ แล้วเจ้าตัวนี้ครับ by-m one เขาให้สายมานะครับถึง หก เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปด้วยนะครับ พูดไปด้วยในกรณีที่สมมุติว่าเราใช้งานแบบเหมือนผู้ประกาศข่าวนะครับ เราก็จะเดินตามสถานที่จริงนะครับ ว่าเราประกาศข่าวแบบนี้นะครับกับสถานที่จริงแล้วเราก็จะถอยไปด้วย ในระยะ หก เมตรที่เราจะได้จากสายตัวนี้นะครับ เสียงที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ เมื่อกล้องอยู่ห่างจากผมนี่เริ่มประมาณ หก เมตรนะครับ สายก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สายที่เห็นนะครับ ค่อนข้างตึงแบบนี้นะครับ ปัญหาหลักๆที่เราจะเห็นก็คือสายจะค่อนข้างเกะกะนะครับ แล้วพื้นที่ข้างหน้าตรงนี้นะครับก็จะไม่สามารถเดินผ่านได้นะครับ เพราะว่าสายจะค่อนข้างยาวแล้วเราก็ต้องคำนึงเรื่องสายด้วยนะครับ แต่เสียงที่ได้นะผมเชื่อว่าเสียงก็จะโอเคอยู่นะครับ เพราะว่าตัวไมค์จะอยู่ที่ตัวผู้พูดแบบนี้นะครับ แต่เสียง ambient ก็จะได้ประมาณหนึ่งนะครับสำหรับ by-m one ตัวนี้เป็นไงครับ เพราะว่า by-m one ตัวนี้เป็นไมค์แบบ Omni Directional นะครับ จะเก็บเสียงรอบด้านโดยอย่างละเอียดนะครับ เก็บเสียงได้อย่างรอบด้านนั่นเองนะครับ ก็คือเสียงมาจากทิศทางไหนก็จะเก็บอย่างละเอียดเลยนะครับตัวนี้นะครับ แต่อันนี้ก็คือข้อดีก็คือสายให้มาถึง หก เมตรนะครับ เราก็จะเดินได้ไกลขึ้นนะครับ เป็นไงกันบ้างล่ะครับ เดี๋ยวผมสาวไปด้วยเดินเข้าไปด้วย อันนี้ก็เป็นการทดสอบนะครับ เป็นไงบ้างล่ะครับ เสียงจาก Boya by-m one งาน outdoor
เอาละครับ เราก็จะมาทดสอบเสียงที่ได้จากไมค์ Boya BY-M M one นะครับ เป็นไมค์ shotgun ที่ติดกับตัวหัวกล้องนะครับ กับงาน outdoor แบบนี้ครับผมออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะครับ เราจะได้ยินเสียงผู้พูดเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็เสียง ambient ที่เข้ามาเป็นลักษณะแบบไหน อย่างที่บอกนะครับไมค์ Boya BY-M M one เป็นไมค์ลักษณะของ shotgun นะครับ จะรับเสียงทางหน้าตรงนะครับ เมื่อไมค์ชี้มาที่ผู้พูดนะครับ เสียงก็จะเข้าไปทางด้านตรงนะครับ เสียงจากด้านข้างจะเข้ามาค่อนข้างน้อยนะครับ หรือว่าผู้พูดที่อยู่ด้านหลังก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับ ทีนี้ผมอยู่ในระยะที่มาตรฐานนะครับ จากตัวกล้องมาถึงตัวผมอยู่ประมาณเมตรครึ่งนะครับ เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อเราออกห่างจากตัวกล้องนะครับ ไกลแค่ไหนนะครับ เสียงถึงจะหายหรือว่าเสียงถึงจะมีปัญหานะครับ กับงาน outdoor แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอยไปเรื่อยๆนะครับ ในระยะเดียวกันกับที่ test by-m วัน นะครับ เพราะว่า by-m วัน เขาให้สายมาถึง หก เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอยดูว่าในระยะ หก เมตรนะครับ ถ้าเราใช้งาน outdoor นะครับ กับ เอ็ม เอ็ม วัน เหมาะสมหรือไม่นะครับ เสียงที่ได้จะเท่ากันหรือเปล่านะครับ จะแตกต่างกันยังไงนะครับ เพื่อเป็นการบอกว่าเราใช้งานประมาณไหนนะครับ กับงานที่เราจะต้องใช้ไมค์ที่เราจะต้องใช้จะต้องเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับ เป็นไงกันบ้างล่ะครับ ตอนนี้ผมมายืนห่างจากตัวกล้องนะครับ เสียงที่ได้ ตอนนี้ by-m m1 เป็นยังไงบ้างนะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆนะครับ ในการซื้อไมค์สองรุ่นนี้นะครับ ไปใช้งานแต่ละประเภท จะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับผม ระยะนี้ถือว่าโอเคไหมครับ กับไมค์ Boya BY-M M one Outdoor นะครับ
ครับเป็นไงกันบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับกับการทดสอบเสียงที่ได้จากไมค์ทั้งสองตัวนะครับวันนี้เราก็เอามาเปรียบเทียบกันนะครับสำหรับ เอ็ม วัน แล้วก็ เอ็ม เอ็ม วัน นะครับว่าจะเหมาะสมกับงานประเภทไหนนะครับที่เพื่อนๆจะใช้งานกันนะครับว่าจะเป็น indoor หรือ outdoor นะครับจะเป็นพูดใกล้หรือไกลแล้วแต่ประเภทงานนะครับว่าเพื่อนๆจะใช้งานแบบไหนนะครับงั้นผมก็ฝาก Boya ไว้ด้วยแล้วกันนะครับในเรื่องของความน่าใช้นะครับกับราคานะครับผมมองว่ามีความคุ้มค่าเลยทีเดียวสำหรับ Boya เจ้าสองตัวนี้ เอ็ม วัน และ เอ็ม เอ็ม วัน ตัวนี้นะครับในราคาที่ไม่แพงมากนะครับกับการใช้งานครอบคลุมทั่วไปประมาณนี้นะครับผมว่าคุ้มเลยทีเดียวอันนี้คือแนะนำนะครับส่วนตัวนะครับแต่ส่วนอื่นนะครับยังไงเพื่อนๆถ้าเกิดสนใจสินค้าของทาง Boya ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วัน หรือ เอ็ม เอ็ม วัน ก็ตามนะครับฝากช่องทางนะครับ Boya Official Thailand นะครับใน Facebook ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆและทั้งสินค้าต่างๆและตัวอื่นด้วยนะครับก็เข้าไปดูได้ในที่นี้นะครับแล้วก็นอกเหนือจาก Official Thailand ของ Boya แล้วนะครับก็จะมีตัวแทนจำหน่ายอื่นๆนะครับตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปได้เลยนะครับวันนี้นะครับผม Rock Small View ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ